สวัสดีค่ะ แย้ทีวีเวอร์ชันพิเศษนะคะ ดูแบบบ้านๆกันเองมากเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นความรกอยู่ด้านหลัง วันนี้แย้จะมารีวิวของดีเด็ดดวงประจำปี สองพันสิบห้า ที่ถือได้ว่า strong ที่สุดในเจ็ดโลก <laughs> อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ในเรื่องของการบำรุงผิวนะคะ ความ strong เนี่ย ความ strong มันอยู่ที่ตัวนี้เลย Biotherm Life Plankton ทุกครั้งแกต้องใช้นะคะแอคโคโลห้าตัวเซรั่ม strong มากจริงใช้เช้าเย็นนะคะอ่ะถัดมาดีกว่าเราจะไม่พูดถึงครีมบำรุงผิวแล้วมันค่อนข้างเยอะนะคะ primer primer แยก็มีหลายยี่ห้อนะคะ แต่ว่าถ้า strong สุดนี่เลยบียา ดีงามพระรามแปดอะคือใช้แล้วรู้สึกติดใจมากเนื้อมัน silky แล้วก็มันทำให้ผิวของเราอะเรียบเนียนเลยอะเออมันดีงามนะรองพื้นที่ใช้ประจำนะคะนี่เลยของฟาซิเล่นะคะแล้วบางทีก็ผสมกับ หอยเขียวถ้าวันไหนอยากขาวมากก็ผสมหอยเขียวไปปึ้งก็ทำให้หน้าของเรามัน bling ขึ้นมาได้นะคะหนึ่งศูนย์สองแปด ซี ซี Dation Hydrating ก็ strong เหมือนกัน ถ้าเกิดใครได้ลองใช้ก็จะติดใจ แต่ว่ามันอาจจะขาวไปนิดนึงนะคะ ก็ต้องไปหาอะไรมา drop หน้าลงมาหน่อยจ้ะ ถัดมาแป้งฝุ่น แป้งฝุ่นที่ strong ที่สุดนะคะ Chanel strong จริงๆนะคะ รู้สึกปลาบปลื้มลื่นตลิ่งมากเลยนะคะแล้วก็แป้งฝุ่นถ้าเกิดว่าอ่ะงบน้อยลงมาหน่อยนึงก็ นี่เลย อาร์ตี้หรือไม่ก็ Cover Mark ตัวเนี้ย แต่ต้องเป็นสีเนื้อนะ มันมีสีชมพูกับสีเนื้อ เออ ต้องเป็นสีเนื้อ แป้งฝุ่นไปก็แล้วนะคะ ทีนี้แป้งตลับ แป้งตลับรู้สึกชอบ Beauty Lush เพราะมันแน่น แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบว่าใสๆเบาๆ touch up ก็พอนะคะ เลล่าเลย เลล่าก็ดีงามนะฮะ ก็ลองดูแล้วกันแต่ว่าเนื้อแป้งเขาจะค่อนข้างขาวนิดนึงนะฮะ shading ยังไม่อยากจะชมตัวเดิมเลยอ่ะ มันคืออันเนี้ยบาฮามาส มันดีสุดแล้วจริงๆอ่ะ คือจะหาใครมาเทียมไม่ได้เลยอ่ะ เออ คือยี่ห้อเดียว อันเดียว shading จมูกนู่นนี่นั่นได้ทุกอย่าง ดูความ strong คือไม่ได้ใช้เยอะนะ แต่แบบมันยุบไปขนาดเนี้ย แสดงว่ามัน strong จริง แล้วก็เป็นอะไรที่เราต้องซื้อนะฮะ blush on แย้เพิ่งจะได้มาใหม่แล้วก็เห่อมันมากเลยนะคะ เป็น blush on ยี่ห้อเนี้ย จิ๋วเป็นคนซื้อมาให้ขอบคุณจิ๋วจิ๋วมากเลย อย่าลืมไปติดตาม channel ของนางนะคะ Classmatic นะนางก็สอนแต่งหน้าอยู่ในนั้น คือมันแรดดีอะ <laughs> เปิดมาเป็นลายเสือดูน่ากลัวนิดนึง แต่แบบคือใช้แล้วมันโอเคมากนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะแนะนำก็คือ Yves Saint คือมันดีอะคือใครอยากเป็นผู้ดีนะ ปัด blush on ของ Yves Saint เพราะว่ามันนวลนวลละออดีนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เพราะว่าก็พกอยู่ มาที่ไฮไลท์กันบ้างเหมือนเดิมที่ใช้กันอยู่ Mary Lou Mary Lou นี่ก็จะเป็นสีทอง อันนี้ดีจริง ใต้โหนกคงโหนกคิ้ว ปลายจมูกนี่พุ่งได้ทุกวันนี้เพราะเธอเลยนะเนี่ย ไม่ต้องใส่กระดูกอ่อนหลังหูแล้วเนี่ย เอาออกเลยไหม บอกหมอนพรัตน์เอาออก ต่อมาอะไรเนี่ยที่เขียนคิ้วที่เขียนคิ้วตอนนี้แย้จะใช้แบบประมาณสามอย่าง featuring กันวันไหนตั้งใจมากใช้สามอย่าง มาดูอย่างแรกกันก่อน อย่างแรกจะเป็นที่เขียนคิ้วแบบหัวตัด ซึ่งมันเป็นแบบที่แย้ถนัดนะของ Kiss คือชอบมากอะของ Kiss คือดีงามนะคะมันมันจะมีสองสี มีสีเข้มกับสีอ่อน ถ้าเกิดต้องการต้องการความแบบความเป็นเส้นอะสามมิติอะแย้ก็ใช้ของ โอ ดี บี โอ ดีสุด อันนี้แย้เคยรีวิวด้วยนะคะ โอ ดี บี โอ Slim Eyebrow นะเนี่ยคือหัวเล็กมาก หัวเล็กแล้วก็แบบ มันก็ออกดีไม่ขูดคิ้วจริงของเรา ไม่มีการเอาขนคิ้วจริงของเราไปนะคะ ต่อมาค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างนึงก็คือยะจะใช้แปรงแล้วก็เป็นที่ปัดคิ้วแบบฝุ่น ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นสิ เนี่ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ก็คือเละเทะหมดแล้ว ก็คือพอเราเขียนด้วยสองตัวนี้เสร็จปุ๊บใช่ป่ะ เราก็ตบท้ายด้วยตัวนี้ซึ่งแบบเยินมาก แล้วก็ใช้เจ้าแปรงนี่แหละ ในการที่จะแบบหยิบขึ้นมาควักมาปัดปัดปัดอะไรอย่างนั้นนะคะ คือมันมีสามเฉดสีไงก็ดีโอเค ต่อมามาสคาร่าปัดคิ้วที่ดีที่สุดแย้ใช้มาหลายยี่ห้อมาก มันคือยี่ห้อ Kiss นะคะ มันดีมากจริงแล้วมันมีหลายเฉดสีให้เลือก แล้วมันติดคิ้วของเรา มันดีอ่ะ มันดีจริงๆนะ ไม่ได้ล้อเล่น ตากันบ้างนะคะ ตาซึ่งแย้รู้สึกว่า สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเราก็คือสีน้ำตาล และสีน้ำตาลที่ดีที่สุดก็คือ Bobbi Brown คือ pigment แน่นสุดจริงๆ ร่องรอยการใช้ดูน้อย ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วมีอยู่แล้วหนึ่ง palette หายไป ไปขอแบรนด์เขามาอีกหนึ่ง palette นะคะ สีเดิมเลยไม่ไม่เปลี่ยนเลย คือมันเป็นสีที่เราแบบใช้งานได้จริงจริงๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับ eye shadow ก็คือ Naked ตัวนี้คือเยจะใช้หลักๆก็คือแบบสามสีนี้คือผู้ชายใช้ได้หมดอ่ะ เออเป็น Naked ที่คุ้มค่า มาที่ eyeliner eyeliner แย้จะไม่ค่อยใช้ eyeliner แบบแบบปากกาเท่าไหร่แย้จะใช้ eyeliner แบบจิ้มจุ่ม ซึ่งแน่นอนว่าใคร follow แย้ตั้งแต่ต้นก็จะรู้ว่าแย้ใช้ ตอนแรกใช้ Etude ใช่ไหมก็ดีเหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้ก็มาใช้ Mille นะคะ เพราะรู้สึกว่าแท่งมันอ้วนดีอะแล้วเวลาจับมันถนัดมือ อ่ะให้ดู Etude คือความรู้สึกคือสูตรมันเดียวกันเลยอะแล้วมันเหมือนกันมาก แต่ที่ตอนหลังมาใช้ Mille เพราะว่า เอ่อมีทางแบรนด์เขาส่งมาให้ค่อนข้างเยอะนะคะเราก็เลยแบบมีโอกาสได้ใช้ Mille ซึ่งมันดีงามมากๆเลยนะคะ งาน Inner Liner Inner Liner ยายกให้ Cosluxe นะ นี่คือ Cosluxe หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หมุนขึ้น คือยาจะชอบอะไรที่แบบ เนื้อนิ่ม เวลาทาที่ตาแล้วแบบไม่ต้องแบบพยายามฝนให้สีมันออกอะ ทาปุ๊บติดปั๊บมาสคาร่าสมัยก่อนยาจะรู้สึกว่ารุ่นนี้คือดีสุด แล้วมันก็ถูกมากด้วยนะคะ แต่พอเจอรุ่นนี้เข้าไป Lash Sensational Waterproof แพงกว่ากันสักร้อยหนึ่งมั้ง แต่แบบมันเป็นอะไรที่เราต้องใช้ทุกวัน มันดี มันงาม อ่ะต่อมางานขนตา งานขนตาอีกแย้ว่า Yes K ว าย สาม เพราะว่ายังไงขนมิงมันโอเคสุดอยู่แล้วอะขนมิงมันเป็นธรรมชาติ ปลายมันจะบาง โคนมันจะค่อนข้างหนา คือมันใส่แล้วดูละมุนแล้วก็เบิกเนตรที่สุดนะคะ อันนี้คืองานขนตาที่ยาชอบนะคะ ต่อมาก็คือลิปสติก ลิปสติก ถ้าวันไหนยาชอบแบบ ให้ปากยามัน burn ออกมา Too Faced Melted Melon และ Melted Frosting นะคะ ถ้าวันไหนแบบ soft ใส ไม่อยากจะแบบดูแน่นจนเกินไปนะคะ อยากจะดูตุ๊กตายาก็จะใช้ นี่เลยฟาซิเล่ มันจะเป็นลิปสติกที่ทาง่ายมาก มันคือเป็น Matte Moisturizer ลิปสติกนะฮะ มันจะมี ห้า สีด้วยกัน มันเป็นสีที่ เรียกว่า ชิลๆอ่ะ เออ ทาแล้วมันจะแบบนมนมดูละมุนอ่ะ เหมือนเหมือนถ่ายรูปผ่านกล้องฟุ้งฟิ้งตลอดเวลานะคะ ซึ่งสีที่ยาชอบสุดก็คือผสมกัน สอง สีนะคะ ก็คือสี Girlish ศูนย์สี่ กับ Pink Sugary ศูนย์สาม มันจะเป็นการผสมกันที่ลงตัวมาก โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะไม่มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้แล้วสำหรับวันนี้หญิงแย้ต้องขอลาไปก่อน แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งนะจ๊ะ โอเคปะ บ๊ายบาย